สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะคะ มาสู่เพจ Miss Angie Beauty Queen อยู่กับโนอาแล้วก็น้องเอเซีย MissBenyaThailand2023 อยู่ที่ DN Clinic บางใหญ่นั่นเอง น้องเอเชียสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองค่ะ
อันนี้นำตัวเองนิดหนึ่งครับคุณฮะ
สวัสดีค่ะ เอเชียค่ะ มนัชนันท์วราตรึงพิวัฒน์ค่ะ MissBenyaThailand2023 ค่ะ
ตำแหน่งนี้ได้มาจาก
ว้าวตำแหน่งนี้คุณเพิ่งมาได้รับมาหมาดๆเลยเป็นยังไง
ค่ะ ใช่
ไหนคะ
บ้างจากเวทีอะไรคุณฮะ
จากเวที Miss Teen Trans Thailand ค่ะ
ว้ายปีล่าสุดเล
ว้าวปังมากเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ยปังมาก
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งมาแล้ว
ก็สนุกดีค่ะ ได้ทำงานกับแม่ แล้วก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างค่ะจากเวทีด้วย
ได้เลยกิจกรรมก่อนการประกวดเนี่ยเป็นยังไงบ้างประทับใจอะไรที่สุดตอน
สนุกค่ะประทับใจการเก็บตัวค่ะ
แข่งขันนะ อืม
สนุกมาก ๆ ได้เจอเพื่อน ๆ แล้วก็ได้เจอแม่ ๆ ด้วย ได้เจอผู้ใหญ่ใจดีหลาย
ได้เลย
ๆ ท่าน
ได้เลยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะฮะของมิสซินทรานของเราตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยวันนี้เรามาที่ DN Clinic น้องเอเชียมาทำอะไรครับคุณ
วันนี้มาแก้จมูกค่ะกับทาง DN Clinic บางใหญ่นนทบุรีค่ะ
อ๋อเราเคยทำจมูกมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วเรามีปัญหาในเรื่องของจมูกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มันเป็นปัญหายังไงไหนเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ตอนนี้มีฮัมป์ค่ะที่สูงแล้วก็มีปีกจมูกยังใหญ่อยู่ค่ะแล้วก็ เหมือนจะทะลุด้วยเพราะว่าหนูทำมาหลายปีแล้ว
อ๋อก็คือมันไม่ได้ก็คือทำมานานแล้วแล้วก็มันไม่ได้มาตรฐานในเรื่องของซิลิโคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คือจะมาแก้ในส่วนของที่มีปัญหาของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็จะมาเจอคุณหมอพร้อมที่จะมาทำแล้วตอนนี้ก่อนที่จะมาใช้บริการมั่นใจขนาดไหนรู้จักที่นี่ได้อย่างไรDN
ใช่
Clinic
ก็เป็นทางแม่เกลหามาให้ค่ะแล้วก็ได้ ดูรีวิวแล้วก็ดูเคสต่างๆมาก็โอเคค่ะมั่นใจมากๆค่ะกับ
อืม
ไม่เกลนี่เกลไหน
ทางคลินิก
เมเกลไหน
คะ
แม่เกล
เอ่ย
MissBenyaThailand 2017ค่ะ
ว้าว
ผู้บริหารอะไรคะผู้บริหาร
ผู้บริหารใช่ไหม
ผู้บริหาร
จากไหนคะ
MTD Agri Food ค่ะ
ว้า
ที่ไหนคะที่ไหนคะเนี่ย
ว
หมู่เทวดาตลาดไทยค่ะ
ว้า
ว้าว
วน่าเลยนะฮะ
โอเคนะคะเราจะคุณเกลเท่านั้นโอเค
อ่า ใช่อ่ะในเรื่องของจมูกกลับมาเรื่องของจมูกนิดนึงเราไปดูเคสรีวิวของเพจของ DN Clinic เป็นยังไงบ้างเยอะไหมฮะที่นี่
ก็เยอะค่ะมีเคสรีวิวเยอะเยอะเยอะมากๆแล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ
อืม อืมเรียนเชิญคนที่มีปัญหาในเรื่องของจมูกนะฮะที่มีปัญหา ทั้งหมดเลยทั้งนี้เรื่องของปีกเรื่องของซิลิโคนทั้งหมดให้มาใช้บริการของ
ค่ะ
DN Clinic ก่อน
ก็ฝาก DN Clinic ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าแก้จมูกสวยแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมฮะน้องเอเชียของเรานะฮะนี่คือเริ่มต้นที่เราจะไปแก้จมูกกับ DN Clinic นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเทปหน้าเราจะมาดูกันนะฮะว่าหลังแก้แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราฝากน้องเอเชียไว้ก่อนในการแก้จมูกนะฮะที่ DN Clinic ในช่วงนี้เดี๋ยวพักเบรกสักครู่เดียวฮะ